คุณเคยสงสัยไหมคะ ทำไมคุณทุ่มเททำงานล่วงเวลาจนไม่มีเวลาให้ครอบครัว แต่พอถึงเวลาปรับตำแหน่งกลับไม่ใช่ชื่อคุณ วันนี้ FutureForward Business จะมาบอกความจริงที่เจ็บปวดว่า ความภักดีของคุณมีค่าแค่ไหนในสายตาธุรกิจ คำว่า เราอยู่กันแบบครอบครัว คือประโยคที่อันตรายที่สุดในโลกการทำงานค่ะ เพราะในครอบครัวจริง ๆ เขาไม่คัดคุณออกตอนผลกำไรตกต่ำ จงจำไว้ว่าบริษัทคือ ที่แลกเปลี่ยนมูลค่า ไม่ใช่ ที่ฝากชีวิต ในวันที่คุณทำงานหนักจนล้มป่วย บริษัทอาจจะส่งกระเช้ามาเยี่ยม แต่ในโต๊ะทำงานคุณจะมีคนใหม่มานั่งแทนทันที ความกตัญญูที่ผิดที่คือการที่คุณหยุดพัฒนาตัวเอง เพียงเพราะเชื่อว่าบริษัทจะเลี้ยงคุณไปตลอดชีวิต ทางรอดเดียวในยุคนี้คือ จงกตัญญูต่ออนาคตตัวเองค่ะ ใช้ทรัพยากรของบริษัทเพื่อเรียนรู้สร้าง connection และพัฒนาทักษะที่ติดตัวคุณไปได้ทุกที่ จงเป็นคนที่บริษัทขาดไม่ได้ แต่คุณไปได้ทุกเมื่อเมื่อใจต้องการ อย่ารอให้ถึงวันที่เขาเชิญคุณออกแล้วค่อยคิดว่าจะทำอะไรต่อ เริ่มสร้าง ทางเลือกให้ตัวเองตั้งแต่วันที่ยังมีงานทำอยู่ ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ชื่อบริษัทบนนามบัตรแต่อยู่ที่ ความสามารถในการหาเงินของคุณเองค่ะ ใครเคยโดนคำว่า ครอบครัว เอาเปรียบบ้าง พิมพ์บอก FutureForward Business ในคอมเมนต์หน่อยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้เราจะสร้างมูลค่าให้ตัวเองไปพร้อมกันใน FutureForward Business ค่ะ